ที่เราใส่นะครับ ตอนนี้พื้นมันหมดนะพื้นมันหมดไม่มีดอกยางนะครับ เดินไปตลาดหรือเดินพื้น หรือเข้าห้องน้ำพื้นที่เปียกๆนะครับ พื้นกระเบื้องพวกนี้จะลื่นมาก วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ เพื่อรองเท้ามันจะได้ใส่ได้นาน เพราะรองเท้าตัวนี้พื้นมันยังดีอยู่นะครับ แล้วมันพื้นมันจะนุ่มเบาสบาย ใส่เบาสบายแล้วก็ไม่ปวดส้นเท้าไม่เมื่อยเท้านะครับใส่ดีมากนะครับ แต่เสียอย่างหนึ่งคือพื้นมันลื่น วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับง่ายๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือเครื่องใช้ง่ายๆทั้งมือนะถ้าไม่มีใช้กรีดนะครับนะกรีดขวางนะครับกรีดรอยขวางนะครับ ตามนี้เลยครับนี่ผมก็ทำมาส่วนหนึ่งแล้วนะ นี่ตามนี้เลยนะครับ กรีดให้เป็นแนวขวางนะครับ ตอนนี้ผมใช้หัวแรงนะครับ หัวแรงความร้อนแล้วก็กรีดให้เป็นร่องนะครับ รอยขวางนะเดี๋ยวผมจะกรีดให้เต็มเลยนะตอนนี้กรีดได้ส่วนบนกับส่วนล่างเกือบเต็มแล้ว ดูวิธีทำนะครับ นี่นะครับ หัวแรงนะครับ หัวแรง เปิดไฟไว้แล้วให้ร้อนเลยนะครับ แล้วก็กรีดลงไปตามร่องนะ นี่นะครับ แตะลงไปจี้ลงไปนะครับ จี้ลงไปให้มันละลาย ค่อยๆลูดนะครับ จี้ลงไปนะให้มันลูดถึงให้เป็นร่องนะครับ ครับถ้าร่องไม่ลึกก็กรีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ กรีดซ้ำลงไปอีกรอบหนึ่ง เอาให้มันลึกที่สุดนะครับ แต่ว่าไม่ลึกมากจะทำให้รองเท้าเราหักได้ แต่ว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กรีดไปเรื่อยๆ นี่ครับ ใช้หัวแรงนะครับ ใช้หัวแรงที่ร้อนๆนะครับ จี้ลงไป เพราะตัวนี้ยางมันเป็นยาง มันโดนความร้อนปุ๊บมันจะ ละลาย แล้วก็กลายเป็นร่องลงไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ เหล็กแหลมนะครับลนไฟให้แดงแล้วก็มากรีดก็ได้ ต้องใช้พลังงานกดด้วยนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลย ผมก็จะทำไปจนสุดนะครับ ทำให้สุดเลย ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้เสร็จแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับ สังเกตมันจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ เป็นร่องลึกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ช่วยให้การเกาะพื้นดีขึ้นนะครับ เดินเกาะพื้นดี แล้วก็ไม่ลื่นนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเต็มแล้วรองเท้าก็เราก็ใช้งานได้อีกยาวนานนะครับ อีกข้างหนึ่งยังไม่ทำเดี๋ยวก็จะล้นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้เหมือนกัน ทั้งสองข้าง โอเคครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ